ครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับ ลุงของเก่าสามชัยนะครับ พี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็มาติดตาม วันนี้เป็นวันพระ ลุงก็ได้จุดธูปขอพรนะครับ และก็จุดธูป เลขนะครับ ธูปขอ หวยจาก ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ พี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปันนะครับ ฝากพี่น้องนะครับผู้เข้ามา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แต่ละคลิปไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ก็สำหรับหวยใหญ่หวยรัฐบาลนะครับ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับสำหรับวันนี้ ลุงจะพาพี่น้องมาติดตามนะครับ ที่ธูปบอกหวยนะครับ ที่ลุง ได้มาจาก อาจารย์นะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามา สำหรับงวดนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระลุงก็ได้ ขอพรปู่นะครับ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามา วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับ ก็จะ ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้ามาติดตาม ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับสำหรับ คืนนี้นะครับ ก็ ขณะนี้ก็ประมาณหกทุ่ม กว่านะครับ ลุงก็จะพาพี่น้องมาดูที่ธูป นี่นะครับ จะเป็น จริงขอให้เข้าลุงขอพรปู่ไว้แล้วนะครับ ก็เห็น เป็นเลขสามแล้วนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นเลขเก้าหรือไม่ ถ้าเป็นสามเก้าห้าจริงๆนะครับ พี่น้อง ก็งวดนี้ ก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ผู้เข้ามาติดตามนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอให้เป็นจริงดัง สมใจนึกด้วยเถิดนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผู้เข้ามา ก็ลุง ฝากแนวทางแบ่งปันพี่น้องสำหรับงวดนี้ขอให้ร่ำรวยนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปใดๆนะครับลุงขอฝาก เอฟ ซี พี่น้อง เข้ามานะครับ ก็ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา จะได้ตัวไหนอย่างไรก็ ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง ลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับ ขอพรปู่พญานาคและปู่ปู่ศรีสุโธนะครับและแม่ย่าศรีปทุมมาขออนุโมทนาสาธุ สำหรับวันนี้นะครับผู้เข้ามาติดตาม ถ้าจะเป็นตัวเลข ที่ลุงให้ เอฟ ซี พี่น้องไปนะครับก็ขอให้ เป็นจริงถ้าจะเป็นจริงก็ขอให้สมความมาตรปรารถนาด้วยเถิดให้ออก เป็นตัวเลขที่ ตรงใจกับพี่น้องหรือไม่อย่างไรนะครับฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ฝาก พี่น้องผู้เข้ามานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เห็นสามเก้าแล้วจะเป็นห้าหรือจะเป็น ตัวไหนอย่างไรฝากไว้นะครับที่แนวทางแบ่งปันพี่น้อง สำหรับคืนนี้นะครับ ก็ลุงได้ขอพร จากปู่นะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้นะครับแนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับ เพื่อความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลนะครับ พี่น้องผู้เข้ามา ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องก็แล้วกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้โชคดี เพื่อความเชื่อส่วนตัวนะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าสิ่งกฎ ผิดกฎหมายใดๆนะครับ ทุกชนิดเช่นกันนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ก็แนวทางก็คือแนวทางนะครับ ไม่ให้งมงายนะครับพี่น้องฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผู้ก็มาติดตาม ฝากกันไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวไหนอย่างไรก็ฝากพี่น้องนะครับ เอฟ ซี พุทธิกมานะครับ ก็เรามาดูตัวเลขกันนะครับ ก็ด้วยความเชื่อนะครับ ถ้าเป็นศูนย์ก็น่าจะใช่ เป็นตัวไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ขอพรปู่ท่านให้มานะครับ แล้วก็หยดน้ำตาเทียนที่ลุงลงให้นะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ จะโดนใจพี่น้องหรือไม่นะครับอย่างไร โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมแต่ละคลิปนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวเลขในใดก็แล้วแต่นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ฝากพี่น้องไว้นะครับที่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แต่ละคลิปไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาด้วยความชอบนะครับ ผู้ที่ไม่ชอบก็ผ่านนะครับฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับ ที่แนวทางแบ่งปันนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นตัวไหนอย่างไรก็ออกมาแล้วนะครับ พาพี่น้องมาตามกันเลยนะครับ เห็นกันจะๆเลยนะครับ นี่ครับไม่หมดแล้วนะครับ สามเก้าหกนะครับ จะเป็นสามเก้าหกนะครับใกล้เคียงกับ ตัวเลขสูตรที่ลงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา ฝากไว้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับแนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับ สำหรับงวดวันที่สิบหกนะครับหัวใหญ่หัวรัฐบาลนะครับพี่น้อง ที่ ลงลงให้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ พี่น้องคงจะเห็นกันนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ ที่ลงจุดนะครับฝากไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เข้ามาขอให้โชคดีร่ำรวยกันในงวดวันที่สิบหกกพ กุมภาพันธ์นะครับ สองห้าหกสี่ก็แล้วกันนะครับขอให้พี่น้องเข้ามาติดตาม จง โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับฝากไว้นะครับ เห็นกันนะครับจะจากกันเลยนะครับพี่น้องฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันวันนี้ เลขที่น่าจะเป็นนะครับก็ประมาณนี้ ฝากไว้นะครับพี่น้องเข้ามา ประมาณนี้นะครับ หาซื้อก่อนอั้นนะครับสำหรับวันนี้หาซื้อลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่สิบหกนะครับขอให้โชคดีนะครับพี่น้องเข้ามาติดตาม ก็ลงลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็ ที่หยดน้ำตาเทียนนะครับ ตัวเลขก็ที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้นะครับฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ฝากพี่น้องทุกท่านทุกคนเลยนะครับก็มา ขออนุโมทนาสาธุ ก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับตัวเลข ฝากไว้นะครับที่แนวทางแบ่งปันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ขอให้โชคดีสำหรับ วันที่สิบหกนี้นะครับ ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันนะครับ พี่น้องผู้เข้ามานะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็น ประมาณนี้นะครับ พี่น้องจงโชคดี สำหรับ ธูปบอกหวยนะครับก็ประมาณนี้ขอโชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ก็แล้วกันสวัสดีครับ พี่น้องจงโชคดีผู้เข้ามานะครับ